โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดออฟวันนี้เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็จะมาแนะนำตอบคำถามนะครับสุดโลกแตกนะประจำ Seven Knights พี่ครับพี่ครับมีใบเลือกครับเลือกตัวไหนดีพี่ครับพี่ครับตัวไหนเก่งครับพี่ครับพี่ครับตัวไหนโหดครับพี่ครับพี่ครับโอ้ <laughs> ปวดหัวเลยนะครับมาเดี๋ยวจะมาแนะนำกันเลยนะครับเนื่องจากว่ากิจกรรมนะ login ยี่สิบเอ็ด วันนะครับถ้าใครที่เล่นมาทุกวันตั้งแต่วันแรกที่กิจกรรมเปิดนะครับถึงตอนนี้เนี่ยก็จะถึงวันที่สุดท้ายนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะเออแล้วก็จะได้ใบเลือกตัว rare นะครับฟรีหนึ่งใบกันทุกคนเลยนะครับใครที่ยังเช็คอินไม่ถึงก็ค่อยๆเล่นไปนะครับได้แน่นอนนะซึ่งใบนี้เนี่ยพิเศษตรงที่มีตัว rare ทุกตัวเลยนะครับ Seven Knights เจ็ดตัวนะอดีตจักรพรรดิสี่ตัวเออจักรพรรดิสี่ สี่ตัวนะครับแล้วก็อดีตจักรพรรดิอีกสองตัวครบเลยนะครับมีมีในรูปนี้มีทุกตัวเลยนะครับมีลิงนะมีเทโอมีเอสนะครับมีลิโป้นะครับมีรินและเด็ดที่สุดก็คือมีคาม่านั่นเองท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากณเวลาที่ผมอัดคลิปวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับคาม่ายังไม่มีในใบเลือกตัว rare ทุกๆสิ้นเดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์คาม่าเป็นพิเศษเลยนะโอเคใครที่กดรับแล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่าไหนว่าอ่าอยู่นี่นะครับ Event Reward นะครับสี่ดาวนะ Special Selector นะครับกดเข้ามาอ๋ออ๋ออ๋อท่านผู้ชม โอ้ my god นะใบนี้นี่มันคือใบที่เทพซ่าที่สุดแล้วท่านผู้ชมนะเพราะว่าเห็นไหมครับมี S นะครับมีลิงมีลิโป้มีน้องรินนะครับสี่ตัวนี้คือจักรพรรดินะเออ อี เอ็ม Emperor นั่นเองนะครับและมีเทโอกับคาม่าด้วยนะครับเป็นอดีตจักรพรรดิและที่เหลือเนี่ยก็คือเป็น Seven Knights เจ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับอ่าคนที่เล่นใหม่หรือว่าคนที่กำลังเล่นอยู่ในปัจจุบันอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทีมเราจะเลือกตัวไหนมาทำดีเพราะมันมีตัวให้เลือกเยอะไปหมดเลยแล้วก็น่าทำทุกตัวเลยนะครับโอเคผมจะไล่เรียงกันเลยนะครับอันดับแรกผมขออนุญาตพูดถึงคาม่าก่อนนะครับเพราะว่าคาม่านะครับในปัจจุบันถือว่าเป็นตัวที่โคตรเก่งโคตรโกงคือเทพมากๆสามารถอยู่ได้ทั้งทีมถึกและทีม speed เลยนะครับเพราะเป็นตัวที่ buff damage ด้วยมี Void Shield มีบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันไปได้ทุกที่ลุยด่านผ่านหอนี่ไปได้หมดเลยนะครับและความเด็ดก็คืออย่างที่ผมบอกนะเพราะว่ามันยังไม่มีใบเลือกสิ้นเดือนนะครับเต็มที่ก็คือมีแค่กระดานหมากรุกที่เปิดได้นะครับแต่ก็ต้องวัดดวงแล้วก็อาศัยบุญบารมีกันนิดนึงนะถ้าจะเอาชัวร์ก็ต้องจ่าย สามพันหกร้อย บี้ สามร้อยหกสิบ บาทเพื่อที่จะได้มาฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากความหายากของมันและความเก่งของมันที่เทพซ่ามากนะครับผมเชียร์นะครับให้เลือกคาม่าในใบนี้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันยังไม่มีใบอื่นให้เลือกได้นั่นเองนะเออเพราะว่าผมมีคาม่าสี่สิบแล้วนะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเออมันเก่งจริงๆนะใช้ได้นะครับทีม speed ไปไปได้นะทีมถึกไปดีนะหรือแต่พันหอได้หมดนะครับอย่างที่ผมบอกก็ ใครที่ได้ใบนี้นะครับผมค่อนข้างเชียร์ให้เลือกคาม่าที่สุดแล้วนะโอเค choice ต่อมานะครับมี สอง ตัวให้เลือกก็คือเทโอกับรินนั่นเองนะครับเพราะว่าอยู่ในทีม speed ทั้งคู่นะครับใครที่เล่นสาย speed เหมือนผมนะครับก็มี สอง ตัวนี้ให้เลือกทำได้นะครับขอพูดถึงน้องรินก่อน นะครับน้องรินนี่ก็เป็นตัวเวทตัวหนึ่งที่ skill แรงมากๆนะครับเพราะว่ามี skill ล่างที่เป็น cri การันตี cri สี่เป้าด้วยนะครับแถมแรงสุดๆนะ skill บนเป็นสลับแผนสลับตำแหน่งนะครับสลับหมดเลยนะฮะห้าเป้าก็คือกวาดโดนทั้งฉากเลยนั่นเองท่านผู้ชมนะครับอยู่กับทีม speed มาเนิ่นนานนะครับเพราะว่า speed นางที่สูงมากสูงที่สุดในเกมแล้ว ในตอนนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถใช้ลุยด่านผ่านหอได้ไปคู่กับคาม่าได้เพราะว่า boost เวทนะครับคาม่าก็ boost damage ให้ด้วยนะครับไปคู่กันได้สบายแฮเลยนะครับผมใช้รินในการ ลุยหอใต้ดินลุยหอคอยไม่สิ้นสุดลุยทุกดันเลยนะครับลุยผจญภัยลุยหมดเลยนะอยู่หลังเนี่ยนะครับ skill แรงมากๆไปกับคาม่าช่วยกัน boost นะครับ arena ก็ใช้ตลอดเลยนะครับทีม speed นี่ขาดไม่ได้เลยนะฉะนั้นเนี่ยใครชอบความน่ารักของน้องรินนะครับก็สามารถจัดมาทำกันได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะทีม speed นี่คือใช้ได้ใช้ดีเลยนะครับเชียร์นะเชียร์รินนะครับเพราะว่าผมก็ใช้รินเป็น damage อยู่นะครับช่วงนี้ทีม speed เวทมาแรงมากๆโอเค ตัวต่อไปก็ต้องเป็นป๋าเทโอแน่นอนนะครับซึ่งป๋าเทโอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกทีม speed อีกเหมือนกันนะครับบวกกับความหล่อความเท่ของป๋าเนี่ยเอออยากจะเลือกจุงเบย <laughs> นะครับเท่มากๆเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วในเพศชายนะเออถ้าเพศหญิงชอบเซจังนะฮะ <laughs> นะซึ่งเทโอเนี่ยก็ถ้าเกิดเอาไปลงทีม speed นะครับแน่นอนว่าเป็นตัวซอมบี้ที่น่ารำคาญมากๆมีเร่ง turn มีทะลุ buff นะครับถือว่าป่วนเกมพอสมควรนะถ้าเกิด ไม่สามารถเร่ง turn หรือลบ buff เอาลงได้นี่คือเทโอสามารถเก็บแบบกวาดที่เหลือได้หมดเลยนะครับโดนสะท้อนโดนอะไรแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าอมตะก็คืออมตะนะสาม turn อยู่ไปสับทีมถึกนี่แบบโชะเชะโชะเชะเลยท่านผู้ชมนะครับซึ่งเทโอเนี่ยสามารถเอาไปลงลุยด่านผ่านหอได้เหมือนกันนะอยู่กับทีมกายภาพนะครับจะไม่ได้เอาลงคู่รินหรือว่าคาม่าแต่อย่างใดนะครับถ้าเป็นทีมกายภาพลุยด่านผ่านหอเนี่ยเทโอก็จะอยู่คู่กับไอรีนเบลลอนอะไรพวกนี้นะครับเอสอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเทโอเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากนะ skill ทะลุ buff นะห้าเป้านะครับแถมมีเร่ง turn ห้าเป้าเหมือนกันนะครับกวาดทั้ง map เหมือนกันซึ่งก็ผมว่าแรงพอๆกับรินเลยนะครับแถมมีซอมบี้ป่วนได้นะถึงแม้วอยชิลจะไม่ได้เยอะเท่ารินก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นอดีตจักรพรรดิที่ สมควรทำอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าสามารถไม่ไม่ใช่ใช้แค่ arena อย่างเดียวนะสามารถใช้ลุยด่านผ่านหอได้อีกค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ชอบสายกายภาพเนี่ยก็จัดกันได้แน่นอนนะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมีบาริสต้ามีพี่อดีตจักรพรรดิคาร์นะครับเข้ามาในอนาคตอย่างแน่นอนนะก็เทโอก็อยู่ยั้งยืนยงนะครับคู่ เซิร์ฟเวอร์เราไปอีกนานนะถ้าเกิดถามในเกาหลีนะครับสามตัวนี้ยังคงใช้กันอยู่ นะครับคือรินเนี่ยตก meta ไปเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับแต่ว่าคาม่าตอนนี้คือยังคงเก่งอยู่กระทั่งเกาหลีสามปีคาม่ายังเก่งอยู่นะครับส่วนไทโอเนี่ยก็เพิ่งได้รับการรีเมคมาล่าสุดนะครับก็คือเทพซ่าเหมือนกันนะสองตัวนี้นี่คือใน arena นี่คือสุดๆไปเลยนะของฝั่งเกาหลีนะครับโอเค พูดถึงจักรพรรดิที่เหลือนะครับ S นะครับเป็นตัวที่ทำให้เรานะครับช่วยเล่นได้อย่างง่ายขึ้นมากๆเพราะว่ามีลด def แล้วก็ทำให้ศัตรูโดนโจมแรงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมี skill ปักดาบแล้วก็ skill เร่ง turn ด้วยนะครับแถมมีเลือดเหลือหนึ่งนะทำให้ตายยากขึ้นนิดนึงนะครับแต่นะครับถ้าพูดถึงในใบเลือกใบนี้นะครับมันมีตัวที่ดีกว่า S เยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมขอ ไม่พูดถึง S ละกันนะครับไปหาในจิ๊กซอว์หรือไปหาในอย่างอื่นได้ผมว่านะครับหรือใบเลือกสิ้นเดือนได้เหมือนกัน นะอย่างน้อยครับทุก ไอ ดี ควรจะมี S ติดตัวอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับถ้าใครเลือกถ้าใครชอบก็เลือกได้อะนะแต่ว่าถ้าเกิดถึงถามถึงความคุ้มค่าในใบนี้แล้วนะครับจะให้เลือก S ทั้งที่มีคาม่ามี แค โอ อะไรเงี้ยนะครับผมว่ามันก็ยังไงอยู่นะเออแต่ก็พยายามหามาใช้กันนะจิ๊กซอว์ใบแรกนะครับไม่ยากนะเออทำมันได้นะครับลิง นะครับพี่ลิงก็อยู่กับทีมเวททีมถึกมานานพอสมควรนะครับซึ่งตอนนี้ตก meta ไปแล้วนะแต่ก็ยังใช้เป็นตัว damage ที่ดีได้นะครับเวลาใช้อ่าลงหอคอยไม่สิ้นสุดหรือว่าใช้ลง dungeon ต่างๆนะครับมี skill กระทุ้งสองเป้านะติด stun แล้วก็ skill เป่าแล้วก็ทำลาย Void Shield เนี่ยสามเป้าทลายได้ดีมากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้นะแต่ถ้าถามว่า Guild War มีแบนนะครับลิงก็เป็นตัวเลือกนี้ที่น่าหยิบมาใช้เหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะครับถ้าพูดถึงในใบเลือกใบนี้นะครับลิงก็ยังคงไม่แนะนำนะครับใช้ตัวกดตัวอื่นดีกว่านะ ลิโป้นี่ ลืมไปได้เลย <laughs> นะครับใครที่ยังไม่มีลิโป้ตอนนี้ไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องหาไม่ต้องทำทั้งสิ้นนะครับหาโอกาสใช้น้อยมากนะครับสิ่งที่ยังใช้ได้อยู่ดีอยู่อย่างเดียวก็คือหอใต้ดินนะครับยังคงใช้ลิโป้ได้อยู่เวลาตัวอื่นติด cooldown นะเป็นตัว damage ที่ดีนะครับมี skill ปั่นสี่เป้าแล้วก็เร่ง turn สี่เป้านะครับสี่ สี่เป้าสาม turn นะเหมือนคาม่านะครับก็ใช้ พี วี อี ได้สู้กับมอนได้นะครับแต่ใน arena นี่ลืมไปได้เลยนะครับหายไปแล้วนะไม่รู้จะรีเมคเมื่อไหร่แต่ว่าไม่ต้องเลือกนะครับโอเค ไหนๆจะพูดแล้วก็พูดให้ครบเลยนะครับในด้านของ Seven Knights นะครับถ้าพูดถึงทีมถึกนะครับเอาเป็นทีม speed ก่อนแล้วกันนะถ้าพูดถึงทีม speed นะครับหนึ่งตัวเลือกที่แนะนำคือสไปซ์นะครับเพราะว่าสไปซ์เนี่ยอยู่กับทีม speed มานานมากนะเพราะว่าทีม speed เนี่ยมันดูแลตัวเองไม่ได้นะครับติดสถานะคือจบฉะนั้นเนี่ยสไปซ์เป็นตัวเดียวที่อยู่คู่ทีม speed นะช่วยให้ทีม speed เนี่ยไม่ติดสถานะในตอนแรกนะครับตราบใดที่ยังไม่โดนเร่ง turn นะก็ยังคง speed เทพซ่าได้อยู่นะก็ทำสี่สิบได้ก็ดีนะครับผมมีสไปซ์สามสิบแปดแล้วนะผมรออีกตัวเดียวก็คงจะสี่สิบแล้วนะครับก็สไปซ์เนี่ยนอกจากอยู่กับทีม speed แล้วนะครับยังสามารถไปใช้ลงดันลุยด่านผ่านหอได้คือดีที่สุดแล้วนะครับเป็นตัวกันสถานะที่ดีที่สุดแล้วนะในเกมณปัจจุบันนี้นะครับแถมตัวเองมีบล็อกร้อยนะ skill น้ำแข็งก็ปรับแล้วนะครับคือดีมากๆนะสไปซ์สี่สิบนี่พาไปได้ทุกที่จริงๆนะครับบล็อกร้อยนี่คือใส่เลือดสองอันนะเอาเวกนี่คือแบบยืนไปเถอะนะแล้วมีเคาะน้ำแข็งเนี่ย skill หนึ่งเป้า skill สามเป้าคือดีครับแรงครับอยู่กับทีมกายภาพนะกับไทโอเนี่ยไปลงคู่กันนะมี เอส มีเดลลอนเนี่ยมีไอรีนท่านผู้ชมนะครับสับหัวแตกท่านผู้ชมเก่งมากๆสไปนี่แนะนำเลยนะครับใครยังไม่มีก็สามารถกดได้แต่อย่างที่บอกอีกครั้งนะครับก็สำหรับใบเลือกใบนี้ก็คิดว่าฝั่งของจักรพรรดิและอดีตจักรพรรดิน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแต่ว่าไม่ไม่ไม่บังคับแล้วกันนะครับใครชอบก็กดได้นะ พูดถึงทีมถึกนะครับมีอยู่ สอง ตัวเลือกที่แนะนำนะครับก็คือพี่เจฟนะครับทีมถึกทุกคนนะครับเอาเจฟไว้หน้าอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่ถึกมากๆนะ skill ก็ดีนะครับมีสะท้อนนะแล้วก็มี skill เป่าสอง skill เลยนะครับสามารถใช้ฟาร์มเด็กนะครับหรือว่าใช้เป็นตัว damage ในการลุยหอคอยนะครับชั้นใต้ดินได้อีกด้วยนะแอดกล้องนี่ชอบมากครับพี่เจฟนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับใครที่อยากทำทีมถึกก็กดเจฟได้นะครับลงทุนไม่ต้องเยอะไม่ต้องเปลี่ยนของบ่อยนะครับทำทีมถึกทีมเดียวแล้วอยู่นานๆไปเลยนะนี่คือข้อดีนะครับทีม speed คือเปลี่ยนของบ่อยมากเปลี่ยนตัวบ่อยมากนะทีมถึกนี่คือทำแล้วอยู่นานๆไปเลยนะครับน่ารำคาญจริงนะครับเจฟเนี่ยเวลาเจอทีมถึกเนี่ยคือถึกมากๆนะเออเอาก็ไม่ค่อยจะลงนะครับยืนหน้าหนึ่งนี่คือถึกสุดๆนะมีอีวานช่วย boost def ให้ด้วยนะพอจะตายมีคาริน heal อะไรเงี้ยคือแบบไม่ล้มสักทีอ่ะท่านผู้ชมนะครับก็ สามารถกดได้นะครับทำเจฟสี่สิบได้แน่นอนนะอีกตัวเลือกคือหนึ่งคือคริสนะครับคริสก็เป็นตัวที่คอย heal และน่ารำคาญมากๆนะครับอยู่คู่กับทีมถึกท่านผู้ชมนะครับคือ ตายก็ตายยากนะพอเอาทีม speed ลงหรือมีฝั่งตรงข้ามตายตัวนึงมัน heal ประมาณเท่าไหร่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไหมประมาณหนึ่งในสามของหลอดอะประมาณนี้นะครับซึ่งมันเยอะมากนะกับทีมถึกที่คือ กว่าจะเอาเลือดลงได้นิดหนึ่งนะครับมันแบบมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินแล้วครับพอตายปุ๊บอีคริส heal นะครับท่านผู้ชมจะบ้านะเออแถมมีเป่า death สามเป้าหนึ่งเป้านะครับซึ่งมันปรับให้อ่าโอกาสการติด death เนี่ยสูงขึ้นมากๆนะครับคือมันเก่งมากอะนะตอนนี้เนี่ยแถมมีตีธรรมดาน่าจะติด death ด้วยใช่ไหมใส่ประดับ death เข้าไปอีกคือเป็นตัวที่แบบบ้าบอมากนะครับอารีนามามัน อี พี ล่าสุดของผมนะพาม่าสี่สิบนะมาถึงโดนคริสนะครับวิ่งมาตบธรรมดาพวตายเลยนะครับโดนติด death เบิลตายไปเลยท่านผู้ชมผมจะร้องไห้อะเออคิดดูดินะครับแถมยังใช้ลุยดันลุยด่านผ่านหอได้ดีอีกเช่นกันนะครับใช้เป็นตัว heal อะนะแทนพวกตัว support ไปเลยนะครับเวลามีมอนตรงข้ามตายเนี่ยเลือดเราก็จะเด้งนะทำให้แบบเราสามารถยื้อเกมได้นานมากๆนะครับพวกลุยดันโหดๆสามฉากนี่คริสนี่ดีมากๆนะรวมถึงหอคอยใต้ดินนะครับเพราะมันติดสถานะได้นะครับคริสนี่เป็นตัวที่แบบเอาไปปา death แจกโชเชโชเชนะครับทำให้แบบเราสามารถยื้อเกมได้ดีมากตายก็มีอ่าซอมบี้อีกสาม turn นะครับเป็นตัวป่วนสุดๆนั่นเองถ้าเอาคริสไม่ลงนี่คือ heal กระจายนะครับเลือกใช้ได้เหมือนกันนะที่เหลือนะครับลูดี้ ลาก่อยครับตก meta ไปนานมากตั้งแต่อีวาน awake คือลูดี้นี่คือเก็บเข้าคลังไปเลยนะยังคงใช้ได้ดีอยู่นะครับถ้าเกิดอีวานโดนแบนใน Guild War หรือว่าอ่าหอคอยใต้ดินนะครับใช้สลับกับอีวานได้นะครับมันช่วยเสริมถึกได้ดีเลยทีเดียวนะครับยกโล่ก็กันสถานะด้วยนะมีเร่ง turn อีกนะครับยังแจ่มอยู่นะครับแต่ว่าใน arena นี่คือตกยาวไปเลยนะครับเดลลอนนะครับสายล่ามังกรสายล่าบอสนะครับทั้งหลายแหล่กดเถอะครับทำเลยครับดีมากๆนะใช้คู่กับเฟิงเยี่ยนนะครับกับเซอินด้วยนะครับก็เดลลอนหลังเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับการตี World Boss เป็นหลักนะครับเพราะว่าในการตีปราสาทเนี่ยจะใช้เฟิงเยี่ยนนะครับเป็นหลักอยู่แล้วเพราะเฟิงเยี่ยนนี่คือรีเมคมาแล้วดีมากๆท่านผู้ชมนะครับส่วนล่ามังกรก็ยังคงเป็นหน้าที่ของเฟิงเยี่ยนกับเซอินนะครับเดลลอนฉะนั้นเป็นตัว boost damage นะครับหลักคือตัว boost damage แล้วก็เป็นตัวสับ damage นะครับที่อยู่ข้างหน้าได้นะครับแต่ถ้าเกิดลง World Boss นี่คืออยู่หลังไปเลยครับดีมากๆนะถ้าเกิดในอนาคตก็คือเป็นตัว Awake ตัวแรกนะครับของเหล่าบรรดา Seven Knights นั่นเองนะถ้าเกิดเก็บยาวคือ น่าจะได้ Awake ตัวแรกแน่นอนสำหรับเซิร์ฟเอเชียนะครับโอเคก็ผมมี สี่สิบ นานแล้วแล้วก็ใช้มานานมากครับดีมากๆนะพูดเลยนะ ไอรีนนะครับตอนนี้แทบไม่ได้ใช้แล้วนะครับใช้อย่างเดียวคือลงมังกรแดงลงมังกรขาวนะครับเอ้ยพูดผิดมังกร Awake เออนะครับเพราะว่ายังเป็นคงเป็นตัวที่ช่วย boost กายภาพให้น้องเซจังได้นะครับส่วนอนาคตก็ถ้าเกิด meta นะครับอ่าทีมกายภาพกลับมาอีกรอบยังไงไอรีนก็คงเป็นตัวเลือกที่ถูกหยิบมาแน่นอนนะครับเพราะยังไม่คงไม่มีนะตัว boost ตัวไหนที่ดีเท่าไอรีนนะสำหรับกายภาพนะจะให้ไปเจียวมาลงก็ยังไงอยู่นะครับแถมยังมีช็อตนะมี skill ช็อตเดี่ยวช็อตหมู่นะครับซึ่งติดดีมากๆแล้วในตอนนี้นะครับก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีตายเกิดหนึ่งชีวิตด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดในใบนี้ก็คิดว่ายังไม่แนะนำให้เลือกนะครับในใบนี้นะเออค่อยไปหาจากที่อื่นเอาดีกว่านะครับสุดท้ายเรเชล นะครับเรเชลเนี่ยก็เป็นตัวล่าบอสอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ World Boss ใช้ทุกตัวนะครับเรเชลลุยด่านผ่านหอนี่ดีสุดๆนะครับ arena ไม่ต้องพูดถึงครับไม่ใช้เลยนะครับใช้ในการลุยด่านผ่านหออย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นตัว key สำคัญสำหรับทุกชั้นทุกด่านที่แบบดีมากๆนะยิ่งถึกมากเท่าไหร่นะครับยิ่งตีแรงมากเท่าไหร่นะครับเอาราเชลไปเป่านะครับนกไฟโป๊ะเดียวคือนิ่มไปเลยนะครับเราตีมันแรงนะครับมันก็ตีเราไม่เข้านะลด def แปดสิบเปอร์เซ็นต์ลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมีจิ้มเดี่ยวนะครับทำ damage ได้ดีเหมือนกันนะแล้วก็มีตายเกิดเป็นร่างนกไฟนะครับบังใครขึ้นมาคือเก่งมากๆนะครับแถมเวลาผ่านฉากเนี่ยนะครับมันจะกลับเป็นร่างเดิมท่านผู้ชมนะแล้ว skill ก็จะ reset cooldown หมดเลยนะครับคือแบบนี่คือข้อดีสุดๆของราเชลนะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นแม่นางลุยด่านผ่านหอที่ดีสุดๆไปเลยนะครับหอคอยไม่สิ้นสุดเอยหอคอยใต้ดินเอยนะครับหรือว่า dungeon พิเศษต่างๆนะครับถ้าไม่ไหวเนี่ยเอาราเชลไปเป่านะครับคือแบบเล่นง่ายขึ้นมากๆนั่นเองท่านผู้ชมนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับคำแนะนำทั้งเท่าไหร่เนี่ยสี่ แปด สิบสอง สิบสามตัวนะครับก็คือ Seven Knights เจ็ดตัวนะจักรพรรดิสี่ตัวแล้วก็อดีตจักรพรรดิอีกสองตัวนั่นเองนะครับก็ แนะนำกันทุกตัวเรียบร้อยนะหวังว่าท่านผู้ชมจะเลือกได้ตรงตามที่ตัวเองต้องการแล้วก็ไปได้ในแนวทางที่ตัวเองชอบถูกต้องแน่นอนนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับผมยังคงเชียร์ให้เลือกคาม่าอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับในอนาคตถ้าใครมาดูคลิปนี้ย้อนหลังนะครับตอนนั้นเนี่ยคาม่าอาจจะมีในใบเลือกสิ้นเดือนแล้วก็ได้นะแต่ในตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้ณเวลานี้นะครับเชียร์ให้เลือกคาม่านะครับเพราะว่าสารพัดประโยชน์จริงๆเก่งมากๆด้วยนะครับหายากอีกต่างหากนะเออนะครับส่วนใครที่ชอบทีม arena speed นะครับก็ไทโอกับรินแน่นอนนะครับใครชอบทีมถึกก็สามารถกดเจฟนะครับกดสไปได้นะครับ arena สาย speed ก็ยังคงเลือกสไปได้เช่นกันนะที่เหลือก็แล้วแต่ใจชอบตามศรัทธาเลยนะครับโอเค เรียบร้อยท่านผู้ชมก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะพอเป็นแนวทางได้นะเออก็ผมเนี่ยก็มีนะครับคาม่าสี่สิบ
An unfortunate karma awaits you.
เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ รีวิวให้ดูนะครับมีลิงสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับอ่า
You rookies are no match for me.
พี เอส สี่สิบ แน่นอนนะครับ
Life or death, you decide.
ไม่รู้ว่าชายหรือหญิงนะ <laughs> นะ มีใครอีกล่ะนะ แล้วก็มี สามสิบแปด อีก สาม ตัวนะครับ ก็จะมีน้องริน
Come, grovel beneath me.
เดี๋ยวผมรอจิ๊กซอว์นะครับ น้องริน สี่สิบ แล้วนะครับ มีเทโอ สามสิบแปด นะครับ ขาดตัวเดียวนะ เออ น่าจะกดใบเลือกมาเหมือนกันนะครับ จะได้ สี่สิบสักทีนะ ริโป้ผมก็ สามสิบแปด นะครับ อืม อย่างที่บอกนะครับ ยังคงใช้ลง dungeon ได้ดีอยู่นะครับ ถึงแม้ว่า arena จะหายไปแล้วก็ตาม ที่เหลือก็ Seven Knights ก็ไม่ไม่โชว์แล้วกันนะครับ ที่เหลือก็ผมก็มีแบบสไปซ์สามสิบแปด นะ เจ เอฟ สามสิบหก ราเชล สามสิบสี่ นะครับ ลูดี้ สี่สิบ นะ ไอรีน สี่สิบ นะฮะ เดลลอน สี่สิบ คริส สี่สิบ นะ เออ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ท่านผู้ชมก็คิดว่าคงจะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ AOF ที วี ด้วยนะครับ เพราะว่าพยายามจะทำคอนเทนต์ แล้วก็พยายามจะทำข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่ทุกคนอยากรู้ แล้วก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้นะ จะได้เล่นเกม Seven Knights ไปด้วยกันอย่างสนุกสนุกสนานต่อไปนั่นเอง เล่นไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอจริง ๆ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะคลิปดีๆมันๆจากเกม Seven Knights และเกมอื่นๆได้ในช่องของ AOF ที วี ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนได้ตัวแรสี่สิบกันเร็วๆนะครับ ไปแล้วทุกคนโยโย่จุ๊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 
Between us
จุ
Grant me your serenity and strength.
๊